สวัสดีครับ ผมนายปรัชญาสร้างนา รองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ การดำเนินการศูนย์บ่มเพาะของวิทยาลัยเทคนิค Pakthongchai ได้ดำเนินการด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี โดยส่งเสริมให้นักเรียนใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาช่วยในการดำเนินธุรกิจ ยกตัวอย่างเช่น การใช้แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ การตลาดออนไลน์ มีการบูรณาการกับหลักสูตรการเรียนการสอน การบูรณาการศูนย์บ่มเพาะเข้ากับการเรียนการสอนอย่างเป็นระบบ ไม่ว่าจะเป็นการนำโครงงานอาชีพมาเป็นกิจกรรมในชั้นเรียน มีการประเมินผลผู้เรียนจากผลลัพธ์ของการดำเนินธุรกิจ มีการพัฒนาทักษะด้าน Soft Skill คู่กับ Hard Skill การเป็นผู้ประกอบการไม่ได้อาศัยแค่ความรู้วิชาชีพ แต่ยังต้องมีทักษะชีวิตและการดำเนินงาน ไม่ว่าจะเป็นความคิดสร้างสรรค์ การสื่อสาร การเจรจาต่อรอง การทำงานเป็นทีม การแก้ปัญหาและตัดสินใจภายใต้ความกดดัน มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับภายนอก ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความร่วมมือกับสถานประกอบการในพื้นที่เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้จากผู้เชี่ยวชาญอย่างจริงจัง มีการเชิญผู้ประกอบการตัวจริงมาเป็นที่ปรึกษา มีการส่งเสริมแนวคิดธุรกิจเพื่อสังคม ซึ่งศูนย์บ่มเพาะควรมุ่งเน้นให้นักเรียนมีพัฒนาการโครงการหรือผลิตภัณฑ์ เพื่อตอบโจทย์ปัญหาของสังคมและสิ่งแวดล้อม การพัฒนาศูนย์ให้เป็น Learning Hub ของชุมชน เราจะเปิดโอกาสให้ประชาชนทั่วไป สามารถมาใช้ศูนย์บ่มเพาะของวิทยาลัยเป็นพื้นที่ในการฝึกอบรมหรือทดลองทำธุรกิจขนาดย่อม โดยร่วมมือกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการพัฒนาระบบติดตามและประเมินผล การสร้างระบบการประเมินความสำเร็จของโครงการที่นักเรียนได้ดำเนินการ เช่น รายได้ การหาความยั่งยืนของธุรกิจ ความพึงพอใจของลูกค้า และมีการต่อยอดหลังจากจบการศึกษา เราจะพัฒนาบริเวณด้านหน้าวิทยาลัยเป็นแหล่งเรียนรู้ แล้วก็เป็นแหล่งขายของขายธุรกิจ หรือนำเอาสินค้าที่นักเรียนได้ผลิตขึ้นมาไปวางขายบริเวณด้านหน้าวิทยาลัย โดยยึดหลักที่สำคัญคือหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ